ไปอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยลงที่สนามบินอุบล ใช้เวลานานเท่าไหร่ไปดูกันครับ รอบนี้นะครับผมจะเลือกรอบบินที่เช้าที่สุดนะครับก็คือบิน7โมงถึงอุบล8โมง15นาทีครับใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับแล้วต่อด้วยซิตี้บัสที่จังหวัดอุบลนะครับใช้เวลา 40 นาทีถึงบขสนะครับจ่าย 53 บาทเพื่อขึ้นรถตู้ไปลงศรีสะเกษครับโดยที่บขสนี้นะครับก็ใช้เวลารอประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับแล้วก็ถึงตัวจังหวัดศรีสะเกษใช้เวลา 1 ชั่วโมง 19 นาทีครับแล้วนั่งรถเมล์จากตัวจังหวัดศรีสะเกษไปลงอำเภอขุขันธ์นะครับตรงนี้จะใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับถึงขุขันธ์และตอนนี้นะครับเวลาเที่ยง 12 13 นาทีครับผมลงที่อำเภอขุขันธ์เรียบร้อยครับก็มองหาวินมอไซค์สำหรับต่อไปที่หมู่บ้านต่อครับโดยหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับห่างจากตัวอำเภอประมาณ 20 นาทีครับทุกคนนี่เลยครับก็มาถึงบ้านน้องหมาทักทาย แต่ว่าด้วยความมาที่ไม่บอกใครก็คือไม่เจอใครอยู่บ้านเลยครับรวมแล้วนะครับการเดินทางด้วยสายการบินมาอำเภอขุขันธ์นะครับผมใช้เวลาถึง 6 ชั่วโมงครับถ้านั่งรถทัวร์นครชัยแอร์นะครับใช้เวลา 8 ชั่วโมง โดยภารกิจครั้งนี้ที่มานะครับเป็นงานศพคุณปู่นะครับโดยผมก็ได้บวชหน้าไฟเป็นที่เรียบร้อยสมความตั้งใจ ซึ่งวัดที่บวชนะครับชื่อว่าวัดปรือคันครับทุกคนจะบอกว่าเป็นวัดที่สงบเหมาะกับการบวชมากเลยครับจะบอกว่าช่วงที่ผมกลับตอนนี้นะครับก็ยังเกิดสงครามเขมรไทยอยู่